ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรกับความรักสำหรับผมนะมันไม่ได้มีกฎอะไรที่มันมา fix ว่ามันจะต้องเป็นอะไรหรือยังไงการที่เราตั้งความคาดหวังให้คนคนหนึ่ง
อืม
เปิดเผยความเป็นตัวเองแสดงว่าเรากำลังแบ่งแยกว่าเขากำลังไม่เหมือนคนอื่นอยู่
ถ้าสมมติคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะติดแฟนอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
เฮ้ย ถ้าเหมือนมันดีอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะ
เพิ่งรู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครให้เราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
ดีใจมากที่เหมือน ได้มีเพลงกับพีพีที่เป็นเพลงคู่กันเพลงแรกด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงเราก็ทำอะไรกันมาหลายอย่างนะทั้งเรื่องของงานแสดงหรืออะไรต่างๆ
อืม เหมือนเป็นซิงเกิลคู่ซิงเกิลแรกแห่ละเนื้อเพลงมันก็จะเล่าประมาณว่ามันคือช่วงความสุขที่เราได้อยู่กับแฟนอย่างเงี้ยครับแบบถ้าเราคบกันมาก่อนนั้นเนี้ยรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือความ
ใช
happy ที่ได้มีแฟนการ happy ที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็มีความสุข
มันเป็น mood ที่ดีแหละมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเหมือนมันดีอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะมันก็จะมีความอวดๆนิดนึงอะไรเงี้ยจริงๆมันคือช่วงแรกแหละช่วงแรกของการที่เพิ่งเริ่มเป็นแฟนกันนะ
ใช่
อะไรหลุดไปไหนเนี่ยหลุดไปไหนมา ของผมและพีพีเลยมีโอกาสเหมือนได้เข้าไปแชร์มุมมอง ของความรัก ในโจทย์ของเพลงที่เหมือนเป็นแฟนกันในช่วงแรกๆนะว่าพอเป็นแฟนกันแล้วมันมีความรู้สึกอะไรยังไงเลยเวลาที่ผมเหมือนมีแฟนนะครับมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรามีคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราอะมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรก็ตามอะถ้าเกิดว่าเรามีคนนี้ที่เหมือนผ่านเรื่องราวนั้นๆไปกับเราเขาเป็นเหมือน
อืม
safe zone ของเราครับ ไม่ว่าเราจะไปเจออะไรใหม่ข้างหน้าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเจอเรื่องอะไรมาเรามีคนนี้อยู่ข้างถ้าเกิดว่าเรามีคนนี้แล้วเราเดินต่อไปด้วยกันมันทำให้เราสบายใจขึ้นไปอีกเปราะหนึ่งเขาเป็นเหมือน safe zone ของเรา
Never be alone มีเธอคอยเป็น safe zone เหนื่อยแค่ไหนก็หายแค่มีคนหนึ่งให้โซ ไป
เหมือนพี่แอมเขาก็เอาตรงเนี้ยไปเป็นคำในเพลงอะไรเงี้ยเหมือนเป็นกิมมิคที่มาจากเรื่องราวจริงๆของที่เราแชร์ไปอะไรเงี้ยครับแล้วของพี่พีเป็นยังไง
เนื้อเพลง อืม อืม ครับผม ตอนนั้นพี่ก็บอกว่าพี่ก็จำพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่ก็เลยบอกว่าแบบมันก็เป็นห่วงกันตลอดเวลาครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นคำว่าแบบเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา
จากคนเรื่องเล็กๆที่ไม่เคยธรรมดา เป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา Never be alone มีเธอคอยเป็น
ผมชอบฉากที่อยู่บนเตียงครับ
ใช่นี่ก็ชอบฉากที่อยู่บนเตียง
เฮ้ยอย่าลอกดิอย่าลอกดิ
อ่านพูดก่อนชอบฉากที่อยู่บนเตียง พูดก่อนแล้วก็ชอบเหมือนกันหมายความว่าอ่ะพี่ก็ชอบฉากที่อยู่บนเตียงครับพี่รู้สึกว่าแบบชอบแสงตรงนั้นอะแล้วก็ชอบแบบชอบหน้าตัวเองด้วยในนั้น
ชอบซีนบนเตียงแหละครับเพราะว่าจริงๆมันเหมือนเรามองหน้ากันนะแล้วเหมือนเราร้องเพลงไปด้วยแล้วเราเหมือนกับว่าสื่อสารความหมายไปด้วยผ่านสายตาหรืออะไรต่างๆผมรู้สึกว่าไม่ได้มี action ไม่ได้มีอะไรเลยแค่เหมือนกับว่าถ้าพูด movement คือมองหน้ากันเฉยๆแต่ว่ามันเล่าทุกอย่างในซีนของมันเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันลึกซึ้ง
อืม ถ้าสมมติคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะติดแฟนอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับก็คงแบบไปเจอบ่อยๆไปหาบ่อยๆหากิจกรรมอะไรทำกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็แบบ ไปต่างจังหวัดด้วยกันหรือไม่ก็แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบพาเขาไปกับครอบครัวเราด้วยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรเรานึกถึงเขาตลอดมากกว่าอะไรเงี้ยคือมันคือการเข้ามาเป็นส่วนเดียวกันของชีวิตอ่ะมันไม่ใช่ว่าคลั่งรักแล้วเราเหมือนทำอะไรอย่างหนึ่งแต่หมายความว่าเราทำทุกๆอย่างเหมือนเดิมแหละแต่หมายความว่าในทุกๆอย่างของเราเราอยากจะให้มีเขาอยู่ในนั้นด้วยเท่านั้นเอง
อืม พี่มองว่าที่จริงความรักอะครับมันเป็นเรื่องของทุกคนมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะครับทุกๆคนสามารถเกิดความรักขึ้นได้แบบที่จริงกับทุกเพศทุกวัยเลยพี่รู้สึกว่ามันคือเรื่องปกติเราสามารถเราเอามาพูดกันได้เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครับ
ความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกครับมันไม่ใช่แค่ว่าใครก็ได้จริงๆเรารักอะไรก็ได้ครับเราจะรักใครก็ได้อะไรก็ได้บางคนรักสัตว์เลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆก็มีอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ผิดอะไรมันคือความสุขแล้วมันคือความรักอะมันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรกับความรักสำหรับผมนะมันไม่ได้มีกฎอะไรที่มันมา
อืม อืม
fix ว่ามันจะต้องเป็นอะไรหรือยังไงมันคือสำหรับผมมันคือความสุขมากกว่าที่เรามีความสุขที่เราจะได้รักอะไรแล้วเราพอใจที่จะรักแบบไหนอะการที่เราตั้งความคาดหวังให้คนคนนึง
อืม อืม
เปิดเผยความเป็นตัวเองหรือว่าอะไรตัวเนี่ยแสดงว่าเรากำลังแบ่งแยกว่าเขากำลังไม่เหมือนคนอื่นอยู่มันไม่ได้มีความสำคัญเลยว่าเราจะต้องบอกหรือเราจะต้องไม่บอกว่าใครเป็นอะไรจริงๆทุกคนผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เท่าเทียมกันหมดนะครับ
อืม การที่ตัวพีเองแล้วก็ตัวบิวกิ้นเองเนี่ยอยู่กับตัวละครเต๋แล้วก็โอเอ๋วมาเนี่ยตอนนี้ก็จะ2 ปีแล้วเนาะมันเลยมีความผูกพันมากกับการที่แบบเราได้ทำงานกับทีมงาน หลายๆคนกับตัวผู้กำกับด้วยทีมเขียนบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่า part ที่ประทับใจคือ part ของการทำงานที่เราตั้งใจทำงานกันมากๆที่เราไปอยู่ภูเก็ตกันมาแบบเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแบบมีเป้าหมายเดียวกันว่าคือต้องทำยังไงก็ได้ให้แปลรักออกมาเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่ ในความสามารถของทุกๆคนเนาะ
ว่าผลงานของเรามันเหมือนกับว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมัน Impact ทำให้มัน
อืม
influence คนนะครับภูมิใจนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนดีใจแทนทีมงานทุกๆคนด้วยทั้ง่ตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ย
อืม ใช
feedback ดีๆที่มันกลับมามันเหมือนเป็นเหมือนสิ่งที่ขับเคลื่อนเราให้ตั้งใจทำงานต่อๆไปแล้วเหมือนมีพัฒนาการในตัวเองครับ
เราสองคนดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแบบสนับสนุนเรื่องของชุมชนด้วยเนาะเพราะสุดท้ายมันทำให้คนกลับไปท่องเที่ยวที่ภูเก็ตอย่างเงี้ย
เรื่องมันจะเล่าต่อคือเป็นช่วงสุดท้ายของการอยู่ภูเก็ตอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเชื่อมเข้ามาสู่ชีวิตมหาลัยของเตแล้วว่าเอ๋วเรียนคนละที่กันอะไรเงี้ยไปอยู่คนละสังคมกัน
ห่างกัน
part หนึ่งใช่ไหมครับมันเริ่มจากเป็นเพื่อนกันแล้วมีปัญหากัน
อืม
แล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วเสร็จปุ๊บค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จบที่เป็นแฟนกันอันนี้คือ check mark เสร็จปุ๊บของ
ครับผม
part สองคือมันจะเริ่มจากเป็นแฟนกันเป็นต้นมาหมายความว่าปัญหาหรือว่าเรื่องราวของความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งด้วยเรื่องของช่วงอายุแล้วก็ด้วยเรื่องของสถานะด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็จะแบบแบบใหม่ใช่ ครับผม
จริงๆเหมือนเป็น part หนึ่ง part สองที่กึ่งๆเหมือนคนละเรื่องกันนะครับหมายถึงเล่าเรื่องคนละเรื่องกันประเด็นที่หยิบมาเล่าคนละเรื่องกันผมว่าเกือบทุกอย่างเลยไม่น่าจะเคยได้เห็นใน part หนึ่งนอกจาก background หรือว่าอะไรที่มัน
อืม
remind ไปถึงสิ่งที่อาจจะเคยเห็นมาแต่ว่าตัวแก่นของซีรีส์จริงๆอ่ะค่อนข้างเปลี่ยนไปเกือบทั้งหมดเลยเหมือนกันครับ
มึงรักกูปะ เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
ลืมฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ติดตามเพลงด้วยนะครับ
หัวใจ การมีใครให้เราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว